ปีที่ผ่านมากี่คะแนนครับ
ให้สามคะแนน
ในการที่จะทำให้ประเทศไทย digitalize เข้าสู่การเป็นดิจิทัลให้สามคะแนน
อืม สามคะแนนเท่านั้น
หายไปไหนเจ็ดคะแนน
เพราะว่ากระทรวงนี้ยังไม่ได้ทำงานได้เต็มที่เท่าไหร่
ครับ
ในขณะที่ประเทศเรากำลังขยับนะเข้าสู่โลกการเขาเรียกว่ามีเทคโนโลยีเข้ามา
อืม
แต่กระทรวงนี้ยังทำงานเป็นไซโลอยู่เลย
ครับ
นะครับ เราในช่วงสิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยไม่ได้ ฉกฉวยโอกาสในการเอาเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนประเทศมากเท่าไหร่
อืม
ฉันจะเห็นว่าโปรเจกต์ของกระทรวงดีอีแต่ละอย่างเนี่ยมันกลายเป็นโปรเจกต์ขนาดเล็ก ไม่สามารถสร้าง Impact หรือสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศนี้ได้จริง
คน know how งบประมาณอะไรคือปัญหา
ปัญหาคือคนบริหารกระทรวงไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องนี้จริงๆ
รัฐมนตรี
ฉะนั้นเมื่อไม่มีความเข้าใจนี้จริงปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาจะทำปุ๊บเนี่ยการทำงานไร้ทิศทางมาก
อืม
นะครับพอมาไร้ทิศทางปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเลยไม่เกิดผลลัพธ์ ในขณะที่ประเทศอื่น ตัวอย่างเช่นมาเลเซีย
อืม
ตัวอย่างเช่นไต้หวัน เขามีคนที่รันกระทรวงมีความเข้าใจเรื่องนี้
อืม
ฉันเห็นได้ว่าประเทศเขาเนี่ยในแง่ของอุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจทางด้านเทคโนโลยีมันถึงเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากเลยทีเดียว มาเลเซียมีอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องชิป อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีสูงมาก มีการสร้างเมืองเป็นเมืองด้านเทคโนโลยีไต้หวันไม่ต้องพูดถึงเทคโนโลยีมหาศาล
อืม
เมืองไทย ไม่มี เรายังกลับไปอยู่เทคโนโลยีรถยนต์เทคโนโลยีเก่าๆอยู่เลยวันนี้ อืม
ถ้าวันนั้นเราตั้งหลักได้ดีในช่วงสิบปีที่อุตส่าห์เปลี่ยนชื่อกระทรวงแล้วเนาะ
อืม
มาเป็น ดี อี Digital เพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย
อืมอืม อืม
ในอุดมคติเลยเนี่ยมาวันนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ย
อืม
วงวงการดิจิทัลอุตสาหกรรมดิจิทัลบ้านเราเนี่ยอีคอมเมิร์ซด้วยหมายรวมเนี่ยหน้าตามันต้องเป็นยังไงคุณป้อง
อืม เราไม่ทันชาวบ้านนะครับ ในขณะที่วันนี้โลกการเปลี่ยนแปลงอย่างเวียดนามก็ได้วันนี้เขามีคนทางด้านเทคโนโลยีเต็มประเทศเลย
อืม
การผลิตคนรุ่นใหม่ออกมาในประเทศเขามีเป็นหมื่นๆคนในขณะที่ประเทศไทยเรากำลังพูดถึงหลักไม่กี่พันคนเอง
อืม
คำถามคือเราผลิตคนมาไม่เพียงพอต่อการที่จะมาเสิร์ฟให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งวันนี้ทุกอุตสาหกรรมต้องการคนเทคโนโลยีหมดเลย
อืม
มันกลายว่าพอคนไม่พอ เราจะไปยังไง เราก็ยังทำแบบเดิมอยู่
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยในแง่ของประเทศคือเรายังใช้เทคโนโลยีแบบเดิมๆอยู่ในขณะที่วันนี้โลกเราไปเรื่อง เอ ไอ
อืม
โลกไปเรื่องควอนตัม โลกเราไปเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ โลกเราไปพูดถึงเรื่อง space เรื่องอวกาศแล้ว
อืมอืม
เรายังไม่มีอยู่เลย เอกชนไทยวันนี้กลับมาดูในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทย
อืม
เรามีบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆบ้างเปล่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมเดิมที่เราอยู่นี้มาเกือบยี่สิบปีแล้วอะ
อ่า
นั่นคือสิ่งที่สะท้อนเห็นได้ชัดว่าประเทศไทยเรายังไม่ไปไหนเลย
โอเค
เทคโนโลยีเรายังไม่สามารถเสพหรือนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้กับประเทศไทยได้เต็มที่เท่าไหร่เลย
ย้อนกลับไปสมัยที่คุณภาวุธทำพวกตั้งแต่เว็บตลาด ดอท คอม เนาะตั้งแต่อะไรตอนนั้นนะถ้าวันนั้นเนี่ยหน่วยงานภาครัฐมีคนอย่างคุณภาวุธที่มีทั้งแนวคิดแนวจ้างการลงมือปฏิบัติสร้างความเปลี่ยนแปลงวางโครงสร้างทั้งหมดนี้ไว้เนี่ย
อืม
มันจะง่ายกว่านี้เยอะไหม
โอ้ ประเทศไทยเราคงจะมียูนิคอร์นหลายหลายบริษัทแล้วล่ะ
ครับ
นะครับประเทศไทยเราคงจะมีความโปร่งใสมากกว่านี้
อืม
ประเทศไทยเราคงจะทำงานที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้แล้วเราคงจะไม่ต้องตามหลังประเทศอื่นๆในตอนนี้ นะครับ ผมเชื่อว่าการทำงานที่ดี รัฐ โดยเฉพาะในฝั่งภาคธุรกิจในฝั่งทางด้านเศรษฐกิจ รัฐจะต้องเป็นผู้ เขาเรียกว่าเอกชนต้องนำ รัฐจะต้องเป็นคนคอยสนับสนุนและตามเอกชน
อืมอืม
รัฐอย่าไปนำเยอะเพราะรัฐเองก็ไม่ได้เข้าใจกลไกคนในภาครัฐก็ไม่ได้เข้าใจ
อืม
สิ่งที่ต้องทำคือรัฐต้องทำงานร่วมเอกชนอย่างใกล้ชิด
ครับ
และเดินไปด้วยกัน
อืม
นะครับแต่วันนี้มันกลายเป็นว่าบางอย่างรัฐเดินไปไม่รู้ตัวไม่มีใครไม่มีเอกชนคนไหนเดินข้างรัฐเลย ซ้ำร้ายไปกว่านั้นบางครั้งคนที่เดินข้างรัฐ เป็นทุนเทา
อืม
เป็นคอร์รัปชัน
อืม
แล้วก็ไปดูดเงินจากภาครัฐออกมา
อืม
อันนี้แม่งโคตรไม่แฟร์กับประชาชนอย่างพวก